โอ้ยพี่น้องรถจะคว่ำแล้วครับผมจะลากยังไงต่อดีครับผม โอ้เบาหยองโทรมาบอกกันว่าลากรถไถกับเบาเกตว่าท่าน คักแท้ ให้เราคนอยู่ใส่ โอ้ยเพื่อนได้บอกให้มาเกต หัวมันดิ้นลมบ่ บ่ได้มาเขาสวนเบาหยองด้วยนะครับผม ไหนเจ้าของสวนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย เจ้าของสวนไปไหน
ไปลงป้า
ลงมาใส่ เอ้า คือได้เกียรติ เจ้าของสวนมาอยู่ มาเป็นหยังก็ถาม <laughs> มาปอดิ ฮะ
ไอ้หาว่าหายไปเอารถ หายไปเอารถไถมา
ก็คนหนึ่งอยู่นี่ดิอยู่ทุ่งหน้านี่ก็ลัดทงมานี่
แต่ตะดึงขึ้นมาละ
สลิงไปไหน
จะดึงแท้เอามาให้เรา
เดี๋ยวไปเบิ่งรถก่อนแม่
รถไปอย่าง
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนนี่ไปเบิ่งคันนี้ก่อน
เอา ขอถ่ายสุดๆจ้า
เราเกตทำไมรถเป็นสภาพนี้ล่ะครับ มันเอียงแล้วนะครับนี่ แล้วจะให้ทำยังไงนี่เฮ็ดยังไงนี่ ดึงบ่ ปื้ยรถสิขวมแล้วตัวนี้
รถหาติดปูขวม
โอ้โหเบิ่งรถบาเกตกันครับ บาเกตเดี๋ยวเด้อ เหยียบล้อมันสิขึ้นบ่ สิขึ้นได้บ่เนาะครับรถบาเกตครับผม นั่งได้บ่
เหยียบมึง
นั่งได้เนาะ
เหยียบล้อเหยียบ
รถมันเอียงเนาะ
เอียงกับเหยียบพื้น
บ่ขึ้น ขึ้นนั่ง
เหยียบยัง
นี่ดิ ก็นั่งอยู่นี่
เป็นนางมาสู่ล่องกระโยงมึง เหยียบล้อ
บอกคืนรถมันยังแห้ง
ได้ผมเหยียบเนี่ย
เอามาละเอามาห้องรอนะ
ก็นั่นแหละ
นี่ห้องนี่รอนี่
ห้องยังรออยู่
เฮาวินเนาะ เฮาวินบอกเกตเฮาวินวินก่อน เห็ดไปเห็ดลงไป มันห้องมาได้บอกเกต มีจอบบอกกันแหละ
เหยียบมึงเหยียบได้ปะ
บอมันมาคืนมาคืนรถมันเอียงแล้วมันมาคืนได้เท่านั้นแหละ
ลองเหยียบลองเหยียบได้ปะ
หลังจากที่เขาเล่นกันมาแล้วครับผมว่าได้แล้ว มันจะขวบแล้วตัวนี้ พี่เกต บอกเกต ลงข้างหน้าเลยเนาะ เดี๋ยวไปเอารถไถมาลากนะ
ครับผม
เอารถไถไปลากรถเบาเกตครับผม ขึ้นไหนมาเนาะไปน้องรถมันสิขวบเรา โอ้ส่งหนียากกันเด้อครับเนี่ย โอ้พี่น้องครับเฮาสิหาจังหวะจังไดเนาะครับเนาะเอารถเบาเกตขึ้นนะครับผม มันบ่มีหม่องยืนเลยครับผมสำหรับรถคันนี้ครับผมรถเบาเกตครับผม เป็นยังไงเลยพี่น้องเอ้ยตายทิม เขาต้องไปแล่นลงมาจากฟอง พุ่นอยู่หน้าเบาหยองครับผม เจ้าของสะไปลงไปเบาเฮงก็ ผู้หนึ่งนั้น เบาหยอง ปากเกตครับ สลิงครับ พี่ปอขึ้นมาขับเลยครับ <laughs> ฝ่าวใส่เนาะซ้ำเงยไปได้บ่ ซ้ำเงยไปได้บ่รถไถมาหอดเหรอ ซ้ำเงยก็ไม่ได้บ่ รถไถมาหอดเหรอไหม
ฝากไปไถนาอยู่
อันนี้ให้พี่ปอขึ้นครับผม
ครับที่แล้วมันบ่ มันหมดบ่
ติดไว้เครื่องมาก่อน เงื่อมอีกแล้วคุณขี่ดินออก <laughs> มีประวัติศาสตร์ตัว
คนสั่งการมาเลยคนสั่งการ
เฮ้ยไอ้ติดลมมาเอียงขางทะเล ตาย
ดิ้นก็ดิ้นสั่นใจกัน
ขึ้นได้วะพี่ปอ เฮ้ยจะไหน
ดึงข้างคุณวะ แต่หลอมันยื่นขึ้นเสมอกันนี่มันก็ได้หรอก
ดึงขึ้นเท่าลังกันวะ
ไอ้หลอมันยื่นเสมอกันก่อนย่าใหม่ห้องมันยื่นทั้งใหม่
อ๋อ
มันสิไปหาที่ใดเลย
บ่ไปหนาเพราะอย่างมันลมไปเรื่อยดึงอ่ะ
ลมแท้
เนี่ยดึงขึ้นมามัน
ดินเหนียวมันถือฝนไหม มันบ่ได้รถบ่ได้แล่นเหยียบมันบ่
บ่ ยังว่ายังสิ่งอยู่เนาะ
ลมสุดเลยแหละ
รถแมคโครมันแล่นใช่แน่
มาทีเดียวคุมเลยแล้วครับพี่น้องแล้ว
เบ็ดกะมืดน้ำมันกะมืดเลย
เบ็ดกับวัดแต่มันกับมืด ไอ้ขั้นดีๆเขาเราติดลมซ้ำ เบ้าเกตว่าต้องถอดเครื่องออกครับผมจากสีเลนออกไปได้รถไถคันนี้ พอมันสิผ้าเอียงมันหนักก่อนเคียงว่าหน่อย ถอดแบตครับผม เบาพิษครับผมว่าถอดเครื่อง พี่ปอเป็นคนจัดการใช่ไหมพี่ปอ คันนี้ก็ยูซื้อเลยไหมเนาะ
อยู่ซอยกันเนาะ
คือมันติดเครื่องไว้
เอาแบบปิดสตาร์ทซื่อ
บ่ติดเครื่องไว้ก็ได้หลักเลยนะ
อ๋อเหรอ อ้าวบ่อยู่คนละข้าง
ได้ให้แต่มันบวกกับลบ บวกลบคูณหารมัน
ยังไม่จำจ้ะเนี่ย
ตีเลย
นี่ดูอยู่ ขัวรวมครับ
ตีเลยได้อยู่
แต่เขาพ่อแต่มันบ่ชาเด้อขัวมันรวมแม่ง เสียงหยัง เดี๋ยวปั๊มทำงาน
เอาเลย เหลืออีก ครับรถเป็นไรครับ
เอาไปแก้ตาปอไป
ปัจจัยจะอยู่ไหนบุ เดี๋ยวปอย้อนมาให้ เกตเลยเกตเลยเกตเลย
ขอกุญแจเบอร์10
มั่นใจปะเกต มั่นใจปะ โอ้ยครับพี่น้องครับผมลองเบิ่ง อย่า
เดี๋ยวจะพอใส่
เดี๋ยวดึงเอานี่ลงก่อน เผาติดเลย เอ้ยมันสัตว์เร็วคือยังนี่ เอียงทะเลก็จนคนขับสินางไปเลยลุงเงียไป
เดี๋ยวขา
มันเอียงไง
ลงเลย ไปลองเลย เอาพวงมาลัยเถอะ หางพี่ เอาเสร็จแล้ว เตา ฮะเขาเตี้ยเตา เอาไป เอาดิ เดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวสอง
เบิ่งจังหวะในการเอาคืนครับผม พี่ปอมีประสบการณ์ครับ
แล้วก็เหยียบตัวล็อกพี่น้ำเลย
แต่เจ้าของรถไถคูโบต้านี่ประสบการณ์บ่ทันมีปานใดครับ
เหยียบเลยเหยียบเลย
แต่ต้องเบิ่งพี่ปอครับ ออกแล้วลุงเงียบไป อู้สิขึ้นได้บ่ได้พี่น้องเอ้ยรถขนาดส่งสิขวมบ่แห้งล่ะ อู้ ความสามารถเพิ่นสูงครับผมพี่ปอ แขนเดียวมือเดียว โอ้ผาดโผนเอง เอาเลยพี่ป๊อ
อ่านคนยัง หักล้อหักล้อหักล้อมาเลย หักล้อให้มันออกมาเลยได้ไหม หักให้มันสุดเลย
รถจะคว่ำแล้วพี่น้องทำไงต่อไปไม่ได้เลยครับนี่โอ้ เกดเลยยังบ่ทันชำนาญคูโบต้าเลย โอ้โหไปแล้วครับผมไปแล้ว โอ้ยกลัวหมอเนาะพี่น้องเอ้ยจังหวะสิดึงลงครับผมนี่นี่โอ้ สูงแห้งครับผม หางลงไว้หางลงไว้ โอ้โหมีการเหยียบสลิงไว้อีก เอา หางลงเลยหางลงเลย บ่มีความรอสูงกว่านี่ ไปหนีไปใส่กันไปคูโบต้านี่ <laughs> ปีไหนครับปีนั้นมาลงเยี่ยม <laughs> เรียบร้อยครับผมพี่น้องทักทายกันนะครับผมผ่านโผลงานนักแข่งครับผมสุดยอดเลย มาตรฐานเองครับผม โทรเรียกผู้สั่งการมาเลย <laughs> ขึ้นได้เซยครับผมพี่น้องโอ้ยผ่านโผลเองเอาเกตก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับผม อย่างสง่าผ่าเผย ยันมาครับผมปะทะคูโบต้า50แรง51ครับผม หน้าบอยองครับ